ในโรงเรียน
ตกใจค่ะกลัวเป็นลูกตัวเอง
เหรอ
เนี่ยตาก็ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
อ๋อก็คือทะเลาะวิวาทกัน
มีกระ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นห่วงลูกเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ลูกก็โดนเพื่อนต่อยเบ้าตาเขียวเลยยังร่องรอยยังอยู่เลยเนี่ย
อืม มาถามแต่เมื่อไหร่
กลัวค่ะกลัวมากเลย มาสักพักนี่เองค่ะก็รีบมาเลย
มารับลูกเลย
กลัวเป็นลูกเราด้วยแหละ
จากนี้เราจะตัดสินใจยังไงจะให้ลูกเรียนที่นี่ต่อหรือจะยังไงฮะ
ก็ยังคิดดูก่อน
คิดดูก่อน
เพราะว่าก็เหลืออีกปีนึง
อืม
ก็จบม.3 ก็อยากให้แบบตรวจก่อนเข้าโรงเรียนก็ได้
อืม
มันก็หลายๆอย่าง
อืม
เป็นห่วงลูก
ตอนนี้ดีสบาย
คุณหญิงใส่ถุงมือยัง
แอดวานตำรวจว่าไงครับ
32ไปเลย32
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ CPR ใส่ทิ้งก่อนเดี๋ยวโทรไป
4 5 6 8 9
ใช้เวลาไหมล่ะ
24 25 26 27 28 29 30
แจมระวังเข็ม พี่เตรียม ทานคอให้พี่หน่อยเราต้อง เขาเรียกว่าเราต้อง X ด้วยอ่ะเราต้อง pressure dressing ด้วยเราต้อง
5
มันมีที่หลังด้วยใช่ไหม
6 7 28 29 30เออ ไหวต่อได้
เอานิ้วให้พี่แป๊บนึง ครับผม
5 6 7 8 9 10 11 12
ว่าไงเป็นเขาเป็นพัฒนาการอะไรนะวิภารามอ่ะ มันไกลจากเราไหม
ไม่ไกลมากเท่าไหร่
ไม่ไกลมากอ่ะโอเค อ่ะได้
7 28 29 30
น้องเข็มใส่
4 5 6
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะ
9
15 ปีใช่ไหม
9 30 30 30
อ่ะโอเคโอเค ไอ้นี่เร็วเอาไอ้นี่ ป้ายน้ำเกลือป้ายน้ำ
ไม่ได้ดึงไปบ้างไม่มีอ่ะ
นะฮะ
เปล่าไอ้ไมโครบอร์
แต่เนี้ยไปครับไปเลย
มา
มาเลยฮะ
ไม่มี
นี่เขา
เหรอ
เตรียม suction ให้พี่หรือยังเตรียม
ได้ไม่ได้หน้าอกไม่ได้
Suction มาใกล้ๆ
ได้แล้ว
เอาไอ้ quality CPR ออกก่อน ตรงนี้
รับแจ้งเหตุในกลุ่มนะครับว่า
อืมค่ะ
มีน้องนักเรียนโดนแทง
อืม
ตอนช่วง 8:40 น้องเสียเลือดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลย รีบมาที่เกิดเหตุ
อืม
มาถึงที่เกิดเหตุ 8:47 นาที
ค่ะ
อาการน้องเริ่มไม่ดีครับเพราะว่าน้องเสียเลือดเยอะ
อืม อืม
หายใจแผ่วลงก็เลยเริ่มสตาร์ท CPR
อืม
รอรถกู้ชีพหรือส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนที่เกิดเหตุครับ
อืม ตอนนั้นยังสามารถโต้ตอบได้ไหมคะเด็ก
ไม่โต้ตอบไม่ได้ครับหมดสติ
หมดสติไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคนรอบข้างให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะพี่
ก็ มีแต่ อาจารย์อยู่ครับพวกอาจารย์อยู่ก็ห้ามเลือดให้น้องอยู่แต่ยังไม่มีเรายังไม่ได้ถามข้อมูลอะไรตรงนั้น
อืม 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 อืม
ก็คือช่วยชีวิตน้องก่อน
อืมแล้วณตอนนั้นคืออาการน้องคือเท่าที่เราดูแบบ หนักเลยไหมคะบาดแผล
ก็ บาดแผลก็ฉกรรจ์เพราะมีบาดแผล2แห่งที่คอครับ
อืม ค่ะ
ม
อืมี
ตรงคอด้านนี้แล้วก็ท้ายทอย
อืม
เป็นแผลฉกรรจ์
อืม อืมค่ะตอนนั้นคือเราได้ยินในที่เกิดเหตุเขาพูดถึงกันบ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็บอกว่ามีนักเรียน พิเศษ
อืม เป็น
ทำร้ายครับแค่นั้นแหละเราก็เลยยังไม่โฟกัสตรงนั้นเท่าไหร่โฟกัสน้อง
อืมทำร้าย อืม
ตรงนี้ก่อน
ที่เราเห็นพวกมีดพวกอะไรมีดมันยาวไหมคะ
มีดนี่ผมไม่เห็นนะครับ
อืม
มีด เจ้าที่ตำรวจน่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วแล้วก็น้องที่ก่อเหตุก็น่าจะควบคุมตัวอยู่ที่ห้องเรายังไม่เห็นเขา
อืม บาดแผลมันเป็นลักษณะของการปาดหรือว่ามันแทงคะพี่
แทงครับแทงครับ
แทงเข้าไป
ใช่ครับ
สองแผล
ใช่ครับหนึ่งแทง
ที่บริเวณเดียวเลย
ที่คอตรงนี้ด้านนี้ครับ
คอ อืม
แล้วก็ท้ายทอย
ท้ายทอยก็คือที่หัวอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วโดนแทง2ครั้งอะประมาณนี้ดูจากบาดแผลแล้วก็เป็นแผลฉกรรจ์
แทงเข้าไปนี่ลึกไหมคะเท่าที่เห็น
ใหญ่มาก ถือว่าลึกๆพอสมควร
ลึกพอสมควรเลยใช่ไหมแต่ตอนนั้นคือน้องไม่มีสติเลย
ไม่มีครับ เราก็เลยทำการ
อืม
ปั๊มหัวใจรอทีมกู้ชีพ
อืม
มาสนับสนุน
อืมตอนนั้นคือปั๊มหัวใจขึ้นมาน้องก็ยังมีสัญญาณชีพอยู่
เครื่อง AED ยังไม่ได้สั่งช็อคนะครับ
อืม
เครื่อง AED เขาวิเคราะห์ร่างกายน้องอยู่ว่ายังไม่สั่งช็อค ก็เราก็ทำการปั๊มไปก่อน
อืม อืมแต่เห็นว่าตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ครับเห็นล่าสุดว่าแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วครับ
อืม อืม โอเค